สวัสดีค่ะ ข่าวติดเทรนด์ในวันนี้นะคะ เรามาพบกับประเด็นข่าวในแวดวงการศึกษาของเรานะคะ เป็นประเด็นข่าวที่อยู่ในความสนใจของสาธารณชนในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะ เรามาดูกันว่าสพฐ.มีการดำเนินการในประเด็นนี้อย่างไรบ้างนะคะ กับเรื่องการขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
การขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการจัดการศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์สืบเนื่องจากประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องการกำหนดพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ โดยนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีลงนามในประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีลงวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2567 ประกาศกำหนดให้จังหวัดบุรีรัมย์เป็นพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม 2567 เป็นต้นไป โดยมีกระบวนการดำเนินการเสนอขอความเห็นชอบเป็นพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์คือคณะผู้เสนอจัดทำคำขอยื่นคำขอต่อสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบแล้วส่งคำขอมายังสบน.เพื่อให้คณะกรรมการนโยบายพิจารณาให้ความเห็นชอบและเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบและประกาศในราชกิจจานุเบกษาหลังจากนั้นก็จะมีการขับเคลื่อนตามขั้นตอนกระบวนการที่เกี่ยวข้องต่อไปหลังจากมีการประกาศให้จังหวัดบุรีรัมย์เป็นพื้นที่นวัตกรรมสพฐ.ได้จัดประชุมเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2567 รวมกับคณะทำงานพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์รวมถึงผู้แทนของสถานศึกษาที่ประสงค์จะเป็นสถานศึกษานำร่องเข้าร่วมประชุมด้วยวัตถุประสงค์เพื่อรับทราบการดำเนินการขับเคลื่อนงานพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ในระยะแรกโดยว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการกพฐ.ได้ให้ข้อเสนอแนะในการขับเคลื่อนพร้อมกำชับให้เร่งดำเนินการและการดำเนินงานในระยะแรกเพื่อรายงานความคืบหน้าให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการทราบด้วยทั้งนี้เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2567 ได้มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาครั้งที่ 2 2567 โดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการซึ่งได้รับมอบหมายจากประธานกรรมการนโยบายพื้นที่นวัตกรรมการศึกษานายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีให้เป็นประธานในที่ประชุมโดยมีเลขาธิการกพฐ.ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเป็นกรรมการและเลขานุการและกรรมการที่เป็นผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมประชุมและมีมติที่สำคัญจากการประชุมคือการแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อบริหารจัดการสนับสนุนการสร้างนวัตกรรมการศึกษาเชิงพื้นที่เป็นการนำร่องกระจายอำนาจและให้อิสระแก่หน่วยงานทางการศึกษาและสถานศึกษาขั้นพื้นฐานว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ให้แนวทางแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องไว้ว่าถึงแม้พื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์จะเข้ามาหลังสุดก็สามารถเป็นผู้นำของพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาได้ซึ่งต้องสร้างโจทย์และวิสัยทัศน์ให้มีความท้าทายทั้งนี้เชื่อมั่นว่าพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์จะสามารถขับเคลื่อนได้ทันพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาอื่น หรือสามารถนำหน้าพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาอื่นจึงขอให้กำลังใจผู้เกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะพบกับข่าวติดเทรนด์ได้ใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ